น้องแมวสปอย สวัสดีค่ะ น้องแมวสปอยคลิปนี้จะมาสปอยหนัง Like Father Like Son พ่อรักผมได้ไหม เรื่องราวของครอบครัวสุดเพอร์เฟกที่วางแผนสำหรับลูกชายตัวน้อยให้ได้โตมาเป็นคนคุณภาพ แต่แล้วก็ต้องกลายเป็นว่าลูกที่เลี้ยงดูมาอย่างดี ได้กลายเป็นลูกของคนอื่นซะงั้น เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง ไปรับฟังสปอยกันได้เลยจ้า เจ้าหนูเคตะเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นและก็เพียบพร้อม ประกอบไปด้วยคุณพ่อรูปหล่อ พนักงานตัวท็อปอนาคตไกล และคุณแม่แสนสวยที่เป็นแม่บ้าน เลี้ยงดูทุ่มเทและมอบสิ่งที่ดีที่สุด พ่อหล่อได้วางแผนอนาคตให้กับลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน กิจกรรม และการใช้ชีวิตที่มีกฎระเบียบ เพื่อให้โตไปเป็นคนเก่งเหมือนกับเขา แต่แล้วพวกเขาก็ได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลที่ทำคลอดเคตะ ต้องมาพบกับข่าวที่ทำให้พวกเขาต้องช็อก เมื่อโรงพยาบาลได้แจ้งว่ามีการสลับตัวเด็กทารก จึงได้มีการตรวจ DNA และผลก็ออกมาว่าพวกเขาไม่มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือด พ่อหล่อที่ได้บ่นกับภรรยาคนสวย เรื่องที่เธอยืนยันที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลบ้านนอก แต่เธอที่ได้ให้เหตุผลที่เขาไม่มีเวลาให้ เลยอยากจะไปคลอดโรงพยาบาลที่ใกล้กับแม่ของเธอ ก่อนจะตำหนิตัวเองว่าเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง แม้แต่ลูกตัวเองก็จำไม่ได้ สองครอบครัวที่ถูกสลับลูกได้มาพบกันที่โรงพยาบาล ซึ่งอีกครอบครัวดูจะเป็นครอบครัวชิคๆที่ได้ประกอบอาชีพเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกเขาได้แลกรูปถ่ายและข้อมูลของเด็กทั้งสอง จึงได้รู้ว่าพวกเขาเกิดวันเดียวกัน ทางโรงพยาบาลที่อยากให้พวกเขารีบตัดสินใจว่าจะมีการแลกเปลี่ยนเด็กคืนหรือเปล่า ก่อนที่เด็กจะโตไปมากกว่านี้ แต่ทั้งสองครอบครัวที่คิดว่ามันเร็วเกินไป ครอบครัวชิคๆได้ถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงเงินเยียวยา คุณแม่คนสวยเมื่อได้เห็นลูกชายตัวน้อยที่นอนหลับอยู่ก็ได้ร้องไห้ออกมา จนแม่ของเธอได้บอกว่าเมื่อก่อนป้าข้างบ้าน เคยทักว่าหลานของเธอหน้าไม่เหมือนพ่อกับแม่ เลยคิดว่าที่พูดแบบนั้นเพียงเพราะแค่อิจฉาลูกสาวของเธอที่ได้สามีดี หัวหน้างานของคุณพ่อหล่อได้รู้เรื่องที่ลูกของเขาถูกสลับตัว ก็เลยแนะนำให้เขาเลี้ยงเด็กเอาไว้ทั้งสองคน และวันนี้ทั้งสองครอบครัวก็จะได้พบกับลูกแท้ๆของตัวเอง ครอบครัวชิคๆที่มาชิลๆได้กระเตงลูกมา3คน และดูจะมีวิธีการเลี้ยงลูกแบบสบายๆ ซึ่งพวกเด็กๆก็ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี เมื่อถึงเวลาต้องจ่ายค่าอาหาร คุณพ่อชิคๆที่ขอเป็นคนจ่ายก่อนจะหยิบนู่นนั่นนี่ และบอกให้ออกใบเสร็จมาในนามของโรงพยาบาล พ่อชิคๆที่อยากปรึกษาพ่อหล่อเรื่องเงินเยียวยาของโรงพยาบาล แต่พ่อหล่อที่คิดว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเงินก็คือ เขาที่อยากรู้ว่าทำไมเด็กถึงได้ถูกสลับตัวกัน แม่ชิคชิคที่บอกว่าการจ่ายเงิน คือการแสดงความจริงใจที่เป็นรูปธรรม พ่อหล่อได้พูดถึงเรื่องทนาย แต่พวกเขาที่ไม่รู้จักใครเลยเสนอที่จะจัดการเรื่องนี้เอง พ่อหล่อที่จ้องมองไปที่เด็กน้อยอีกบ้าน ที่เป็นสายเลือดของเขาอย่างไม่วางตา คุณแม่ชิคชิคได้คุยกับคุณแม่คนสวย เรื่องที่มีคนทักเธอว่าลูกชายคนโตของเธอไม่เหมือนกับใครในบ้าน แต่เธอที่ไม่อยากจะไปสนใจพวกปากหอยปากปู และก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง หลังจากได้พบปะสองครอบครัว พ่อหล่อได้บอกกับผู้เป็นภรรยาว่าอย่าไปหนิดหนมกับคนบ้านนู้นมากนัก เผื่อว่าสักวันพวกเราอาจจะต้องสู้กันเองพ่อหล่อได้มาหาเพื่อนสนิทที่เป็นทนาย ก่อนจะปรึกษาเรื่องที่เขาอยากจะเลี้ยงเด็กทั้งสองคนเอาไว้ เพราะว่ายังไงอีกคนก็เป็นสายเลือดของเขา ทนายเลยแซวเรื่องที่เขามีปมเรื่องพ่อ ก่อนจะเสนอว่าตอนนี้ให้เขาร่วมมือกับบ้านนู้น เพื่อที่จะสู้คดีกับทางโรงพยาบาล หลังจากที่สองครอบครัวได้พบปะกันมา4 ครั้งแล้ว ทางโรงพยาบาลที่อยากให้พวกเขาหาข้อสรุป โดยแนะนำให้มีการแลกเด็กคืน ทางครอบครัวชิคชิคที่ยังไม่อยากตัดสินใจ พ่อหล่อก็เลยเสนอให้มีการแลกเด็กไปค้างคืนกับอีกครอบครัวในช่วงสุดสัปดาห์ คุณแม่คนสวยได้มาเฝ้าเคตาเรียนเปียโน เธอที่ได้ถามความสมัครใจ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องฝืน แต่เด็กน้อยที่ต้องการจะเรียนต่อ เพราะว่าอยากจะให้พ่อภูมิใจในตัวเขา ในวันก่อนแลกตัวเด็ก พ่อหล่อได้บอกกับเคตาว่า พรุ่งนี้เขาจะต้องไปนอนค้างที่บ้านของริวเซ และนี่ก็คือภารกิจที่จะฝึกให้เขาเป็นคนเข้มแข็ง เมื่อพ่อหล่อได้มาเห็นสภาพบ้านและความเป็นอยู่ของอีกครอบครัวก็ถึงกับส่ายหัว เด็กทั้งสองได้เรียนรู้กับสภาพแวดล้อมใหม่ๆกับคนแปลกหน้า เคตาได้มาอยู่กับครอบครัวชิคชิคที่เป็นร้านขายหลอดไฟ ได้พบกับลูกค้าที่เป็นคนแปลกหน้าเข้ามาในร้าน บรรยากาศของครอบครัวที่มีพี่น้องอยู่ในบ้าน เมื่อถึงเวลากินข้าวก็ต้องจ้วงให้ไว พอจะอาบน้ำก็ต้องลงมาแช่กันเป็นหมู่คณะในบ่อที่เล็กกระจิ๋วเดียว ตัดมาที่ริวเซ ที่ตอนนี้กำลังกินเนื้อย่างเกรดพรีเมียม โดยมีคุณแม่คนสวยเป็นคนย่างแล้วก็ตักใส่จานให้เขา พ่อหล่อที่ได้สอนวิธีการจับตะเกียบที่ถูกต้องเวลากินข้าว เช้าวันใหม่ เคตาที่ตื่นแต่เช้าในขณะที่น้องๆในบ้านยังหลับอยู่ใต้ผ้าห่ม เด็กน้อยที่ตื่นตาตื่นใจกับความสามารถของคุณพ่อชิคชิคที่สามารถซ่อมของเล่นที่พังไปแล้วให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ทางด้านริวเซก็กำลังเล่นของเล่นที่ช่วยเสริมทักษะ แต่เขาก็ยังติดใจกับเกมกดของตัวเองมากกว่า และยังคอยถามเวลากับคุณแม่คนสวย เพราะว่าเขาที่อยากจะกลับไปหาพ่อแม่ที่บ้าน เมื่อถึงวันที่มารับตัวลูกกลับคุณแม่คนสวยที่สังเกตว่าเคตามีแผลจากการหกล้ม ระหว่างทางกลับบ้าน เคตาได้เล่าประสบการณ์ที่เจอหลังจากที่ได้ไปนอนค้างมา1คืน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกกลัว แต่พวกเขาก็เป็นคนที่ใจดีมาก แม้ที่ได้คิดถึงเรื่องของลูกชาย จนอยากจะพาเขาหายไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครจะมาพบ คุณพ่อหล่อที่ยัวเมื่อรู้ว่าเคตาได้แผลมา และก็ต้องมามีปากเสียงกับคุณภรรยา เพราะคุณแม่ที่คิดว่าคนอื่นๆและสามีของเธอ ต้องคิดว่าเธอเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง จำไม่ได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง แต่ก็ต้องรีบกลับมาสู่โหมดครอบครัวอบอุ่น เมื่อเคตาที่แอบฟังอยู่ได้เดินเข้ามาในห้อง เด็กน้อยได้บอกว่าจะเอาหุ่นยนต์ที่พังแล้วไปให้พ่อของริวเซ ที่สามารถซ่อมของที่พังให้กลับมาเล่นได้อีกครั้ง นั่นก็ทำให้คุณพ่อหน้าหล่อเริ่มมีงอน คุณยายได้มาหาเคตะ ก่อนจะพูดเรื่องความผูกพันสำคัญกว่าสายเลือด แต่ลูกเขยพ่อหน้าหล่อได้บอกว่าเขากับภรรยาขอตัดสินใจกันเอง แล้วก็มีเสียงติ้งนอง จากคุณพ่อชิคชิคที่ได้มาเยี่ยมโดยทางโรงพยาบาลเป็นคนออกค่าเดินทางให้ เมื่อได้เข้ามาในบ้าน เขาก็ได้ออกปากชมว่ามันเหมือนกับที่ริวเซบอก ว่าบ้านนี้หรูยังกับโรงแรม ก่อนที่จะไปเที่ยว ไปดูเคตะที่โรงเรียนสองครอบครัวที่ได้มานัดพบกัน คุณพ่อชิคชิคที่อิจฉาคุณพ่อหล่อที่ยังดูหนุ่มแน่น ก่อนจะบอกให้เขาหาเวลาอยู่กับเคตะบ้าง อย่างการอาบน้ำด้วยกัน แต่คุณพ่อหล่อที่บอกว่าเขาได้สอนเคตะให้เป็นเด็กที่ดูแลตัวเองได้ คุณพ่อชิคชิคที่บอกว่า 6 เดือนที่เขาได้อยู่กับเคตะ มันมากกว่าเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณพ่อหล่อซะอีก แต่พ่อหล่อได้บอกว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่สำคัญ และเรื่องบางเรื่องก็ให้ใครทำแทนไม่ได้ คุณพ่อชิคชิคก็ได้บอกว่าการเป็นพ่อจะให้ใครมาเป็นแทนไม่ได้เหมือนกัน ระหว่างที่พ่อพ่อปะทะคารม พวกแม่แม่และเด็กๆที่ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดี คุณพ่อชิคชิคได้สั่งข้าวกลับไปให้พ่อตาที่บ้าน โดยลงบัญชีโรงพยาบาลเหมือนเคย ก่อนจะเล่าว่าตอนนี้พ่อตาของเขาได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง ที่บ้านก็เลยมีเด็กทั้งหมด 4 คน ระหว่างที่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พ่อหล่อที่ได้ยื่นข้อเสนอที่จะรับเลี้ยงทั้งเคตะและริวเซ ก่อนจะบอกให้เห็นแก่อนาคตของเด็ก เขายินดีที่จะจ่ายเงินให้ไม่อั้น พูดจบก็โดนเบิร์ดกระโหลกจากคุณพ่อชิคชิคและคุณแม่ที่ไม่พอใจที่โดนดูถูก ก่อนจะบอกว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง แต่พ่อหล่อที่ได้พูดเรื่องที่พวกเขาบอกว่า ถ้าจะแสดงความจริงใจก็ต้องจ่ายเป็นเงิน นั่นก็ทำให้คุณแม่คนสวยรีบเข้ามาห้ามสามีตัวเอง ก่อนจะบอกขอโทษอีกครอบครัว พ่อหล่อที่ยังรู้สึกยั่ว เพราะว่าโดนคนขายหลอดไฟกระจอกกระจอกมาสั่งสอนเขาที่ศาลทนายทางโรงพยาบาลได้พูดเชิงตำหนิคุณแม่คนสวย เรื่องที่จำลูกตัวเองไม่ได้ แต่เธอได้บอกว่าหลังจากคลอดออกมา สภาพร่างกายของเธอที่ไม่แข็งแรงทำให้เธอนอนไม่ได้สติอยู่หลายวัน และทางคุณแม่ชิคชิคที่ได้พูดถึงความทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อถึงตาของนางพยาบาลสาวที่ได้ดูแลทั้งสองครอบครัวตอนที่มาคลอด ทุกคนก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เธอได้ให้การรับสารภาพว่า เธอเป็นคนที่สลับตัวเด็กทั้งสองคน เพราะความเครียดจากการที่ต้องมาเลี้ยงลูกติดจากสามี พอได้เห็นคุณแม่คนสวยที่ได้อยู่ในครอบครัวที่เพียบพร้อมมีความสุข ได้คลอดอยู่ในห้อง VIP มีสามีรูปหล่อทำงานที่บริษัทชื่อดังคอยดูแล หลังจากได้ตัดสินใจทำเรื่องนี้ เธอรู้สึกโล่งใจมาก เพราะว่าต่อไปนี้จะไม่ใช่เธอคนเดียวอีกแล้วที่ต้องมีชีวิตที่ขมขื่น ทนายฝ่ายครอบครัวเด็กได้ถามสาเหตุที่เธอยอมสารภาพความจริง เธอได้บอกว่าตอนนี้ เธอมีความสุข เพราะว่าลูกๆของสามีต่างรักเธอมาก เมื่อมาคิดถึงเรื่องที่เธอได้ทำก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมาก เลยอยากจะชดใช้สิ่งที่ทำลงไป ก่อนจะบอกขอโทษ สองครอบครัวที่มานั่งปรับทุกข์กับสิ่งที่ได้ยินจากนางพยาบาลสาวที่เห็นแก่ตัวทำเรื่องเลวร้ายกับพวกเขาหรือยังมีหน้าบอกว่าโล่งใจอีกคุณพ่อหล่อที่บอกว่าพวกเราไม่สามารถเอาผิดนางพยาบาลสาวได้เพราะว่าทนายเพื่อนสนิทของเขาได้บอกว่าข้อหาลักพาตัวผู้เยาว์มีอายุความแค่5ปีซึ่งมันได้หมดอายุความไปแล้วนั่นก็ทำให้เกิดความคับแค้นใจกับพวกแม่ๆที่ต้องมาทุกข์ใจเพราะความเห็นแก่ตัวของคนคนเดียวและนางพยาบาลสาวที่รู้ตัวว่าจะไม่ได้รับโทษเลยมาสารภาพเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสบายใจด้วยการรับผิดแค่ขอโทษเพียงแค่คำเดียวแต่หัวเด็ดตีนขาดยังไงพวกเธอก็จะไม่ยอมยกโทษให้พ่อหล่อกับพี่ชายได้เดินทางกลับมาบ้านพอได้รู้ข่าวว่าพ่อของตัวเองได้ป่วยพี่ชายได้เตือนให้เขาเรียกแม่เลี้ยงว่าแม่ได้แล้วเพราะว่าตัวของเขาที่เรียกแค่ชื่อเธอเฉยๆพ่อหล่อที่เป็นลูกชายคนเล็กของบ้านได้บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีเงินจะให้ก่อนจะบอกให้พ่อของเขาเลิกเล่นหุ้นได้แล้วผู้เป็นพ่อที่ได้บอกว่าเขาเพียงแค่คิดถึงลูกชายของเขาก็เลยแกล้งป่วยก่อนจะบอกว่าตอนนี้เขากับแม่เลี้ยงต่างมีงานทำไม่คิดจะรบกวนเรื่องเงินพี่ชายก็ได้แซวพ่อเรื่องที่ชอบแทงม้าแข่งก่อนจะบอกสงสารแม่เลี้ยงที่มาเลือกพ่อไม่ลูกติดอย่างพ่อเขาลูกชายคนเล็กสุดหล่อที่ได้บอกว่าแม่เลี้ยงดูแลพ่อของเขาดีเกินไปพ่อของเขาได้พูดเรื่องที่เด็กถูกสลับตัวและบอกว่าสายเลือดยังไงก็ยังคงเป็นสายเลือดเพราะว่าต่อไปลูกบ้านนู้นจะเริ่มหน้าเหมือนเขาแต่ในขณะที่เคตะก็จะเริ่มหน้าเหมือนพ่อบ้านนู้นและเสนอให้รีบแลกตัวเด็กคืนมาและตัดให้ขาดแต่ลูกชายสุดหล่อที่ไม่คิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้นแม่เลี้ยงได้บอกกับเขาว่าคนเราถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวพันกันทางสายเลือดแต่ความผูกพันจะทำให้หน้าเหมือนกันไปเองเหมือนกับตัวของเธอที่ได้มาเลี้ยงพวกเขาสองพี่น้องพ่อหล่อได้กลับมาที่บ้านโดยที่ไม่ได้บอกภรรยาเรื่องที่พ่อของเขาอยากให้เปลี่ยนตัวเด็กเคตาได้นำดอกไม้ประดิษฐ์ฝีมือตัวเองนำมาให้คุณพ่อรูปหล่อในวันพ่อแต่เด็กน้อยที่บอกว่าอีกหนึ่งดอกเขาจะเอาไปให้พ่อของริวเซเพื่อเป็นการขอบคุณที่ได้ซ่อมของเล่นให้กับเขาสองครอบครัวได้มาเจอกันที่ร้านขายหลอดไฟของครอบครัวชิคชิคพ่อหล่อได้พูดถึงความรู้สึกที่ต้องเห็นลูกชายค่อยๆโตขึ้นไปเหมือนกับคนอื่นแต่คุณแม่ชิคชิคที่ได้บอกว่าที่เขารู้สึกแบบนั้นก็เพราะว่าเขาไม่มีความผูกพันให้กับเด็กพ่อหล่อที่กลัวว่าถ้ายิ่งปล่อยเวลาให้ผ่านไปก็จะยิ่งทำให้เจ็บปวดทำให้แม่คนสวยเริ่มคิดเรื่องราวมากมายที่งานประกวดเปียโนเคตาได้ชื่นชมคู่แข่งที่มีความสามารถพ่อหล่อก็หันไปมองเด็กน้อยที่อยู่ข้างกายคำพูดที่แสดงความผิดหวังที่เคตะไม่มีความพยายามที่จะเป็นที่หนึ่งแต่คุณแม่คนสวยที่บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะพยายามและประสบความสำเร็จเหมือนกับเขาแม้กระทั่งตัวของเธอเองที่กำลังรู้สึกเสียใจที่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกสายเลือดของตัวเองมากกว่าและได้พูดถึงตอนที่สามีของเธอได้รู้ว่าเคตะไม่ใช่ลูกเขาได้พูดว่าเพราะอย่างนี้นี่เองเพราะว่าเขาที่คิดมาตลอดว่าเคตะเป็นเด็กที่ไม่มีพรสวรรค์เหมือนกับเขา คุณแม่ที่ยังจำความรู้สึกในวันนั้นได้ดี เคตะได้ออกมาเที่ยวกับพ่อหล่อที่สวนสาธารณะ เด็กน้อยที่ขอลองถ่ายรูปให้กับคุณพ่อบ้าง พ่อหล่อก็เลยจะยกกล้องให้ แต่เด็กน้อยที่ส่ายหน้าปฏิเสธก่อนจะบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้ พ่อหล่อได้บอกกับเคตะว่าเมื่อย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้ว ให้เรียกพวกเขาว่าป๊าป๊าหม่าม้า และไม่ว่าตัวของเขาจะเหงาสักแค่ไหน ห้ามโทรมาหา ห้ามร้องไห้เด็ดขาด เด็กน้อยที่ฟังตาแป๋วได้ถามว่านี่คือภารกิจที่จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ พ่อหล่อที่รู้ว่าเคตะสงสัยในสิ่งที่เขาให้ทำก่อนจะบอกว่าอีก10 ปีข้างหน้า เขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่พ่อให้ทำ เด็กน้อยได้ถามถึงเรื่องเปียโนที่คุณพ่อได้เคยกำชับให้เขาหมั่นซ้อมทุกวัน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพ่อ แต่พ่อหล่อที่ไม่ได้บังคับ และให้เด็กน้อยตัดสินใจเอาเอง คุณแม่คนสวยได้เก็บข้าวของและความทรงจำของเคตะออกจากที่บ้าน เธอที่มองดูลูกชายตัวน้อย ที่กำลังจะได้ไปอยู่กับครอบครัวของพ่อแม่แท้ๆสองครอบครัวได้มาพบกันคุณพ่อชิคชิคได้บอกว่าเขามักจะได้เล่นว่าวที่พ่อของเขาเป็นคนทำให้ แต่พ่อหล่อที่บอกว่าพ่อของเขาไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้ และเขาก็ไม่เคยได้เล่นว่าวกับพ่อเลย พ่อชิคชิคได้บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบพ่อของเขา และขอลองให้เล่นว่าวกับริวเซด้วย ทางด้านแม่แม่ คุณแม่ชิคชิคได้บอกกับคุณแม่คนสวยว่าริวเซเป็นเด็กที่ขี้กลัว แต่พอได้กลายเป็นพี่ชายเขาก็เริ่มทำตัวเข้มแข็งขึ้น คุณแม่คนสวยก็ได้บอกว่าเคตาอยากจะมีน้อง แต่เธอที่ไม่สามารถมีลูกได้อีก ครั้งนี้จะทำให้ความฝันของเคตาเป็นจริง คุณแม่ทั้งสองได้เข้าสวมกอดปลอบใจและก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พ่อหล่อได้บอกกับเคตาว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าทางบ้านนู้นเขาจะรักเคตามาก เด็กน้อยที่มองไปที่พ่อหล่อก่อนจะถามว่ารักมากกว่าพ่ออีกแล้วฮะ พ่อหล่อที่ได้ยินอย่างนั้นก็นิ่งไป ก่อนจะบอกว่ามากกว่าสองครอบครัวที่ได้มาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนที่จะแยกย้าย โดยได้กลับไปพร้อมกับเด็กที่มีสายเลือดของตัวเอง ลิวเซได้เริ่มต้นเป็นลูกชายบ้านของพ่อหล่อแม่สวย เขาได้อ่านกฎระเบียบในการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ที่มีกฎมากมายที่ได้สั่งห้ามทำนู่นทำนี่และสิ่งที่ต้องทำรวมถึงการอาบน้ำคนเดียวเมื่อเทียบกับที่ที่เขาจากมาที่ที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้แบบชิลๆพร้อมกับกฎที่เขาต้องเรียกผู้ใหญ่ทั้งสองคนตรงหน้าว่าป๊าป๊ามาม้าแต่เด็กน้อยที่ไม่เข้าใจเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่พ่อหล่อก็เลยบอกว่าให้เรียกบ้านนู้นว่าป๊าป๊ากับมาม้าและให้เรียกพวกเขาว่าพ่อกับแม่แต่เด็กน้อยที่เป็นเจ้าหนูจำไม่ได้จ้องมองไปที่พ่อรูปหล่อก่อนจะถามหาคำตอบว่าทำไมทางด้านเคตะก็เริ่มปรับตัวได้ดีกับบ้านใหม่ ที่ทำงานคุณพ่อหล่อได้รับข่าวร้ายเพราะว่าเขาที่โดนย้ายไปทำงานนอกสถานที่โดยหัวหน้าได้ให้เหตุผลว่าเขาจะได้มีเวลาให้ครอบครัวบ้างทางด้านคุณแม่คนสวยก็ได้รับสายจากเคตะแม่ที่รับปากว่าจะไม่บอกเรื่องที่เคตะโทรมาให้พ่อรู้พ่อหล่อได้มาดูผลงานศิลปะของริวเซที่ได้วาดรูปป๊าป๊ากับมาม่าที่บ้านชิคชิคก็นึกเคืองพ่อหล่อที่ยังปรับตัวไม่ได้ก็รู้สึกปวดหัวกับริวเซที่เล่นซนตามภาษาแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งเขาเหมือนกับเคตะริวเซได้ขอร้องให้พ่อหล่อซ่อมของเล่นให้เขาแต่เขาที่บอกว่าให้ไปซื้อใหม่แต่เด็กน้อยที่บอกว่าจะเก็บให้พ่อชิคชิคของเขาซ่อมให้พ่อหล่อได้บอกว่าเขาจะไม่ได้กลับไปบ้านนู้นอีกแล้วเพราะว่าตัวเขาคือพ่อแท้ๆและริวเซจะต้องอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพ่อหล่อที่เห็นสายตาคู่นั้นก็เลยลองหยิบของเล่นมาซ่อมให้คุณพ่อได้มางีบพักสายตาก่อนจะมาเจอกับก้านดอกไม้ประดิษฐ์ที่เคตะทำให้เขาในวันพ่อพ่อหล่อได้มาหาทนายเพื่อนสนิทที่ได้ยื่นซองเงินค่าชดเชยที่นางพยาบาลสาวได้ฝากให้กับผู้เสียหายพ่อหล่อได้มาหาเธอที่บ้านก่อนจะเอาซองเงินชดเชยมาคืนเขาได้พูดต่อว่าเรื่องที่เธอทำให้ครอบครัวของเขาต้องพังพินาศแต่ไม่ทันไรได้มีเด็กชายซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเธอได้ออกมาขวางพ่อหล่อที่บอกว่าอย่ามายุ่งแต่เด็กชายได้บอกว่าเขาต้องยุ่งเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเขาพ่อหล่อที่ขยับเข้าไปใกล้ยืนจ้องมองตบบ่าปุ๊บปุ๊บก่อนจะเดินจากมานั่นก็ทำให้เขาคิดถึงแม่เลี้ยงพ่อหล่อได้ตัดสินใจที่จะโทรไปขอโทษเรื่องที่เมื่อก่อนเขาทำตัวไม่ดีแต่แม่เลี้ยงที่ไม่ได้คิดติดใจก่อนจะบอกให้ลืมมันไปซะและแล้วเด็กน้อยริวเซตัวแสบก็ได้แอบหนีออกจากบ้านในขณะที่คุณแม่คนสวยนอนกลางวันก่อนที่จะเนียนเดินเข้าสถานีไปพร้อมกับผู้ใหญ่จนมาถึงบ้านขายหลอดไฟได้สำเร็จพ่อหล่อได้มารับตัวริวเซกลับบ้านเคตะเมื่อได้ยินเสียงคุณพ่อหล่อก็เกิดประกายที่ดวงตาวูบหนึ่งก่อนจะหนีไปแอบโดยไม่ออกมาพบครอบครัวชิคชิคที่รู้สึกว่าริวเซอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ก็เลยเสนอที่จะดูแลเด็กทั้งสองคนให้ก่อนแต่พ่อหล่อที่ได้ยืนยันว่าเขาจะเอาตัวริวเซกลับไปเคตะที่ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่จริงแล้วเด็กน้อยได้ปิดบังอาการน้อยใจจากพ่อหล่อที่ไม่ต้องการเขาแต่ก็ได้รับการเยียวยาใจจากคุณพ่อชิคชิคที่มีเวลาให้เขาตลอด 24 ชั่วโมงคุณแม่คนสวยที่จ้องมองลูกชายในสายเลือดที่นอนหลับตาพริ้มเธอที่บอกว่าเขาดูเหมือนกับคุณพ่อมากพ่อหล่อที่บอกว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเขาก็เคยหนีออกจากบ้านไปหาแม่แท้ๆแต่ก็โดนพ่อลากตัวกลับมาพ่อหล่อแม่สวยที่พยายามจะหาวิธีเข้าหาริวเซโดยเล่นอะไรบ้าบอเหมือนกับเด็กทั่วไป ใช้เวลาแคมปิ้งในบ้านด้วยกัน คืนนี้พวกเขาได้นอนด้วยกันในเต็นท์ก่อนที่จะเล่นไล่ชื่อดวงดาว เมื่อถึงดาวตก เด็กน้อยที่ได้ภาวนา ขอให้เขาได้กลับไปอยู่ที่บ้านอีกครั้ง เด็กน้อยได้บอกขอโทษก่อนจะร้องไห้ออกมา พ่อหล่อแม่สวยที่เห็นก็เข้าไปปลอบเด็กน้อย คุณแม่ที่เริ่มรู้สึกกลัว เพราะว่าเธอที่เริ่มรู้สึกผูกพันและรักริวเซมากขึ้นทุกวัน มันทำให้เธอรู้สึกผิดต่อเคตะ พ่อหล่อได้หยิบกล้องมาถ่ายรูป เมื่อเลื่อนดูรูป ก็ได้มาเจอกับรูปที่เคตะได้เคยถ่ายเอาไว้ ซึ่งมันมีแต่รูปของเขา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขานั่งทำงาน ตอนที่เขากำลังหลับ คุณพ่อที่รับรู้ได้ถึงความรักที่เคตะมีให้กับเขา ร่างกายที่สั่นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา และแล้วครอบครัวชิคชิคก็ได้ต้อนรับริวเซกลับมา เคตะเมื่อได้เห็นพ่อหล่อแม่สวย ก็ได้วิ่งหนี คุณพ่อหล่อที่วิ่งตามออกมา เขาได้บอกขอโทษที่ต้องผิดกฎออกมาพบเคตะเพราะความคิดถึง แต่เด็กน้อยที่ได้บอกว่าพ่อหล่อไม่ใช่ป้าป๋าของเขาอีกแล้ว พ่อหล่อที่ขอพูดในฐานะที่เป็นพ่อของเคตะมา6 ปี ถึงแม้จะเป็นพ่อที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก และได้บอกขอโทษที่ไม่ได้เก็บดอกกุหลาบที่เคตะทำให้เอาไว้ให้ดี ได้พูดเรื่องเปียโนที่ตัวของเขาเองก็เลิกเล่นกลางคัน ก่อนจะพูดเรื่องกล้องที่เด็กน้อยได้ถ่ายรูปของเขาเอาไว้หลายใบ คุณพ่อหล่อได้บอกว่าตอนนี้ ภารกิจได้จบลงแล้ว เขาได้เข้าไปสวมกอดลูกชาย 6 ปีของเขาเอาไว้ และดูเหมือนว่าทั้งสองครอบครัวจะรู้วิธีที่ทำให้เด็กทั้งสองคนมีความสุขได้ยังไง
หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการรับชมและรับฟังนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ดีใจที่ได้อยู่เป็นเพื่อนกัน สวัสดีจ้า